ก็ในส่วนของการประชุมคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดบมจ. ทีโอที นะคะก็มีนายอาริพงษ์ผู้ชอุ่มปลัดกระทรวงการคลังในฐานะการประชุมวันนี้นะคะก็จะมีวาระที่จะพิจารณารายละเอียดของการยื่นฟ้องร้องบมจ. Advanced Info Service หรือว่า AIS ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ให้ทรัพย์สินของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรตกเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินและมีคำวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขสัญญาสัมปทานโทรศัพท์มือถือนะคะรวมถึงมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในขณะนั้นให้หักค่าภาษีสรรพสามิตออกจากส่วนแบ่งรายได้สัมปทานเป็นการเอื้อประโยชน์ให้เอกชนรวมมูลค่ากว่า 75,000 ล้านบาทนะคะนายอาริพงษ์เขาก็กล่าวว่า ทีโอที ก็ยืนยันมาตลอดว่าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายจาก AIS โดยยึดกรอบคำพิพากษาแต่ขอตรวจประเด็นทางกฎหมายให้รอบคอบก่อนหลังจากวันที่ 2 กุมภาพันธ์ได้มีการยื่นหนังสือให้ AIS ชำระเงินส่วนแบ่งรายได้เพิ่มเติมในกรณีการปรับลดส่วนแบ่งรายได้บริการบัตรเติมเงินการหักค่าใช้จ่ายการใช้เครือข่ายร่วมหรือว่าโรมมิ่งมูลค่า 36,995 ล้านบาทและการหักค่าภาษีสรรพสามิตออกจากส่วนแบ่งรายได้ 36,816 ล้านบาทพร้อมกับดอกเบี้ยในอัตรา 7.5% ต่อปีไปแล้วนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะยังไม่มีข้อสรุปนะคะว่าจะยื่นฟ้องคณะรัฐมนตรีของพันตำรวจโททักษิณหรือว่ากระทรวงการคลังนะคะหรือฟ้องศาลแพ่งหรือไม่นะคะเนื่องจากกำลังรอคำแนะนำจากสำนักงานอัยการสูงสุดก่อนค่ะส่วนการลาออกของบอร์ดทั้ง5คนนั้นมั่นใจว่าจะไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินการของ ทีโอที ทุกอย่างยังเดินหน้าต่อไปได้นะคะโดยเฉพาะโครงการ 3G เพราะ กรรมการที่เหลืออยู่ยังครบองค์ประชุมค่ะและยังยืนหยัดทำงานต่อไปโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายสถาพรเอียดใหญ่ผู้จัดการฝ่ายคดีบมจ.กสท.โทรคมนาคมและตัวแทนบริษัทได้ยื่นฟ้องคณะรัฐมนตรีชุดที่มีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรต่อศาลปกครองตามคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะที่มีคำตัดสินว่าพันตำรวจโททักษิณใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมายเอื้อประโยชน์ต่อเอกชนกรณีการเปลี่ยนแปลงแบ่งรายได้จากสัมปทานเป็นภาษีสรรพสามิตจนทำให้กสท.เสียหายมูลค่าประมาณ 40,000 ล้านบาทส่วน DTAC และ TrueMove นั้นกสท.ไม่ฟ้องค่ะเพราะว่ากสท.ได้นำข้อพิพาทนี้เข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเพราะปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการทางด้านนายจุติไกรฤกษ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ICT นะคะก็ยืนยันค่ะว่าการเมืองเนี่ยไม่ได้มีส่วนกดดันนะคะเป็นเรื่องที่2องค์กรนั้นตัดสินใจเองว่าจะฟ้องหรือไม่แต่การที่เจ้าหน้าที่ของบอร์ด ทำหน้าที่นะก็เพื่อรักษาประโยชน์ของรัฐอย่างสูงสุดทุกอย่างนะคะในคำพิพากษานั้นเขาบอกว่าชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าทางออกไม่ได้อยู่ที่การฟ้องร้องอย่างเดียวค่ะจึงต้องมีคณะกรรมการทำงานควบคู่กันไปด้วยเขาว่าแบบนั้นนะคะ
ค่ะ